ยังมีหลายคนนะคะที่มีความเชื่อที่ผิดว่าไม่สามารถที่จะรวยได้ถ้าเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนและมีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากับคนอื่นซึ่งในความเป็นจริงแล้วผิดค่ะเพราะว่าคนเราเองหากมีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนานิสัยมีการพัฒนาตนเองสามารถที่จะเป็นคนหนึ่งที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่แล้วก็ยังมีหลายคนนะคะที่ยังไม่สามารถรวยได้หาเงินมาได้มากแค่ไหนก็ใช้จ่ายเกินตัวไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวทางด้านการเงินนิสัยการเงินการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหลายสิ่งหลายอย่างเป็นนิสัยที่ทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะรวยได้ทีนี้ลองมาดูค่ะว่าถ้าเราแก้นิสัยเหล่านี้เราเองก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่มีเงินและประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้เช่นเดียวกันครูเก๋เองไม่ได้พูดมั่วๆนะคะเรามีข้อมูลจากการที่มีการไปสำรวจบุคคลที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จหลายๆคนไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยหลายๆคนไม่ได้มาจากคนที่มีต้นทุนชีวิตที่มากไปกว่าคุณเลย ทุกคนต่างก็มีต้นทุนชีวิตที่ต่ำเหมือนกันแต่เขาสามารถที่จะพัฒนาตนเองจนเขากลายเป็นคนที่ร่ำรวยได้ลองมาดูกันค่ะว่าถ้าคุณตัดนิสัยเหล่านี้ออกไปคุณจะกลายเป็นคนรวยได้เช่นเดียวกัน นิสัยข้อที่1ค่ะหากคุณเป็นคนใช้จ่ายแบบไม่ยั้งคิดคุณก็จะกลายเป็นคนจนค่ะ หลายคนชอบเรียกนิสัยนี้ว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแต่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะคะเอาเข้าจริงๆเราสามารถใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้บ้างถ้าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะทีนี้คุณต้องแยกให้ออกระหว่างความจำเป็นกับความต้องการความจำเป็นแปลว่าของสิ่งนั้นคุณต้องใช้ของสิ่งนั้นคุณจะต้องนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของคุณเพื่อให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายมากขึ้นถ้ากรณีแบบนี้เขาเรียกว่าจำเป็น แต่ความต้องการมันเป็นสิ่งที่คุณเห็นคนอื่นมีแล้วคุณอยากจะมีเหมือนเขาซึ่งจริงๆถามว่าคุณไม่มีสิ่งนั้นหรืออาจจะมีสิ่งอื่นที่ไม่ได้แพงขนาดนั้นได้ไหมได้แต่บางคนก็เลือกที่มันเกินฐานะเกินตัวเองจนต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเพื่อให้มีสิ่งนั้นถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการใช้จ่ายเพื่อความต้องการใช้จ่ายเพื่อสิ่งที่เรียกว่าของมันต้องมีแต่สิ่งนั้นอาจจะไม่ได้จำเป็นกับคุณขนาดนั้นค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณตัดนิสัยข้อแรกคือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการใช้จ่ายแบบไม่ยั้งคิดออกไปได้คุณก็จะสามารถเป็นคนที่รวยได้ค่ะ ทีนี้ข้อที่2ค่ะนิสัยชอบเป็นหนี้ เอาชีวิตตัวเองไปจมอยู่แต่กับกองหนี้ การใช้จ่ายเกินตัวถ้าไม่รีบปรับปรุงแก้ไขแน่นอนพอคุณใช้จ่ายเกินตัวไปเงินคุณไม่พอคุณก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน เมื่อการหยิบยืมเกิดขึ้น เมื่อนั้นมันจะเป็นหายนะแบบต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากว่าการไปยืมเงินมา มันจะมีดอกเบี้ย แทนที่คุณมีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง ถ้าคุณใช้จ่ายตามที่คุณมี มันก็จะพอดีกับการดำเนินชีวิตของคุณ แต่เมื่อคุณไปกู้มา ไปใช้ ไปยืมคนอื่นมา ไปยืมนอกระบบ ดอกเบี้ยโหด คราวนี้แทนที่คุณจะใช้จ่ายเฉพาะเงินจำนวนนั้น คุณต้องแบ่งไปจ่ายหนี้ด้วย และคุณก็จะต้องเสียดอกเบี้ย ซึ่งหนี้แบบนี้บางทีดอกเบี้ยมันโหดเกินความเป็นจริง กลายเป็นว่าคุณก็จะยิ่งจมอยู่ในวงจรของวงจรความเป็นหนี้ หาเงินมาใช้หนี้ หาเงินมาใช้ดอก แล้วพอหาไม่ทันก็ต้องไปยืม พอยืมก็เอาไปใช้หนี้ และก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้ร่ำไปค่ะหรือบางคนบอกว่าโอ้ฉันไม่ได้คิดสั้นขนาดที่จะไปเป็นหนี้นอกระบบหรอก ฉันเป็นหนี้ในระบบ หนี้นอกระบบไม่ว่าจะหนี้ในระบบไม่ว่าจะเป็นพวกบัตรเครดิตหนี้ธนาคาร ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีดอกเบี้ยและต้องใช้จ่ายด้วยกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณตัดวงจรของการเป็นหนี้ออกไปได้ มันน่าจะทำให้ชีวิตของคุณราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่3ค่ะ คุณไม่มีระเบียบวินัยทางการเงิน คุณรู้ไหมคะคนที่ทางการเงินแย่ พฤติกรรมบางทีเขามาจากการไร้ระเบียบ ไร้ระเบียบแบบไหน เช่น ไม่เคยเขียนรายรับรายจ่าย ไม่เคยติดตามว่าตัวเองใช้แค่ไหน มากแค่ไหน หรือไม่เคยดูค่าใช้จ่ายจำเป็น ค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน หรือค่าใช้จ่ายที่จ่ายเพื่อตอบสนองความต้องการของชีวิต ดังนั้นคุณจะต้องฝึกที่จะจดบัญชีรายรับรายจ่าย ฝึกออมเงินบ้างเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถทำได้คุณจะต้องมีเงินที่เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ถ้าคุณทำแบบนี้ได้นะคะ นิสัยทางการเงินของคุณจะเปลี่ยนไป คุณเริ่มง่ายๆก่อนก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะเริ่มจากการหยอดกระปุกวันละ5บาท บางคนบอกว่าโอ้ครูเก๋จะให้หยอดกระปุกวันละ5บาท สมมุติว่าเดือนหนึ่ง30วัน 3 5 15 ได้แค่150บาทเอง มันจะไปพอใช้อะไร ครูเก๋ไม่ได้ต้องการให้คุณหยอดกระปุกเพื่อที่คุณจะได้เงินจำนวนที่คุณเอาไปคูณกับจำนวนวันนะคะแต่ว่าการหยอดกระปุกทุกวันมันช่วยให้คุณสร้างนิสัยการออม เพราะฉะนั้นนิสัยมันสำคัญกว่าจำนวน เราไม่ได้ต้องการให้คุณรวยจากเงินที่คุณหยอดกระปุก แต่เราต้องการให้คุณมีวินัยหรือมีนิสัยทางการออมต่างหาก คุณคิดข้อนี้ดีๆนะคะ เมื่อก่อนครูเก๋ก็ไม่เก็ตเรื่องนี้ค่ะ เข้าใจแบบเดียวกันกับคุณเลย เวลาหยอดกระปุกทีละ20บาททีละ100บาท ก็ต้องเผลอเอาไปคูณทุกทีว่าพอถึงสิ้นเดือนมาฉันจะได้กี่บาท ซึ่งจริงๆแล้วหลักทางการเงินที่ถูกต้องเขาไม่ให้เราเอาเงินจำนวนที่เราหยอดไปคูณกับจำนวนวัน หรือไปเฝ้าคิดว่ามันจะได้เท่าไหร่แล้ว แต่เขาต้องการฝึกนิสัยว่าเราเป็นคนมีนิสัยในการออม ทวนให้อีกครั้งนะคะ คำนี้สำคัญมาก นิสัยสำคัญกว่าจำนวนค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกนิสัยของคุณข้อนี้ให้ได้ก่อนค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 คนบางคนดูแคลนเงินออม หมายความว่าเหมือนที่ครูเก๋พูดไปข้อเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ บางคนคิดว่าโอ้โหหยอดแค่5บาท พอสิ้นเดือนมาจะได้สักกี่บาทเชียว หรือบางคนบอกว่าอ๋อหยอด20บาท พอสิ้นเดือนมาจะได้สักกี่บาท อันนี้เขาเรียกว่าการดูแคลนค่ะ คนที่มีปัญหาทางการเงินส่วนมาก จะไม่ค่อยพอใจกับเงินที่ตัวเองเก็บออมมาได้ จะคิดว่าเงินจำนวนนั้นทำไมมันน้อยจัง จริงๆแล้วมันไม่พอหรอก ฉันมีค่าใช้จ่ายในชีวิตตั้งมากมาย ค่าอยู่ค่ากิน หนี้สิน ไหนจะต้องค่าในการดำเนินชีวิตประจำวันอีก ภาษีสังคมอีก เงินแค่นี้มันจะไปพออะไร มันไม่มีทางพอหรอกค่ะ ต่อให้คุณมีเงินมากกว่านี้เป็นหมื่น หรือว่า 50,000 หรือว่า 70,000 80,000 หรือ 100,000 ค่าใช้จ่ายของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นตามความคิดของคุณ เพราะว่าสิ่งที่มันขาดแคลนจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่มันเป็นความคิดของคุณที่ไม่เคยพัฒนาว่าตัวเองอยากจะมีการเงินที่ดีขึ้น ถ้าคุณมีความคิดที่จำกัดแบบนั้น นิสัยทางการเงินของคุณก็ไม่ดีขึ้น ยอดเงินที่จะเข้ามาหาคุณก็จะจำกัดเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้ปิดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย นิสัยนี้ถ้าคุณตัดออกไป มันจะทำให้คุณรวยได้ค่ะ นั่นก็คือคุณจะต้องใส่ใจที่จะมีความรู้ด้านการเงินบ้าง คนที่เขาร่ำรวยทุกคนรู้จักวิธีการบริหารจัดการเงิน เขาจะให้เงินทำงานแทนเขา เขารู้ว่านิสัยทางการเงินเป็นเรื่องสำคัญมาก บางคนที่จนไม่ได้จนเพราะว่าไม่มีเงินนะคะ เอาง่ายๆครูเก๋ยกตัวอย่างคุณจะได้เห็นภาพง่ายยิ่งขึ้น สมมุติว่าคุณเองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 คุณจะเห็นในข่าวว่ามันก็เคยมีคนที่ถูกลอตเตอรี่แล้วผ่านไปประมาณ 2-3 ปีเขาก็กลับมาจนอีก เห็นไหมคะว่าความจริงหรือว่าปัญหาไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีเงิน เขามีเงินแล้วเยอะด้วย 6 ล้าน หรือว่า 12 ล้าน หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณเคยได้ยินตามข่าว แต่ในที่สุดคุณก็จะได้ยินว่าเขากลับมาจนอีก เพราะว่าเขามีนิสัยทางการเงินที่แย่และไม่รู้จักบริหารจัดการเงิน เพราะฉะนั้นคุณมีเงินได้คุณก็ต้องมีความรู้ด้านการเงินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรู้ด้านการเงินเราสามารถที่จะสืบหาข้อมูลหรือว่าดูจากในอินเทอร์เน็ตหรือศึกษาเพิ่มเติม ซึ่งทุกวันนี้มันสามารถที่จะมีสื่อต่างๆให้เรามีความรู้ในด้านเหล่านี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แม้แต่ช่องของครูเก๋เองเห็นไหมคะ ครูเก๋ก็จะมี podcast ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนิสัยเรื่อง mindset แรงใจกำลังใจแรงบันดาลใจ หรือว่าแง่คิดด้านการเงิน หรือสิ่งต่างๆที่จะพัฒนาชีวิตของคุณให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ครูเก๋ก็เลยเอานิสัยดีๆเหล่านี้มาฝากคุณ ถ้าคุณแก้นิสัยที่ไม่ดี รับรองยังไงคุณก็รวยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่านิสัยเราไม่เปลี่ยน การเงินของเรามันก็ยากที่จะเปลี่ยนเช่นเดียวกัน ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะคะ ครูเก๋ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ